ตอนนี้ก็เกิดปัญหานะฮะทุกคน โอเคครับก็ <laughs> ตอนนี้ก็เดี๋ยวก็จะกลับกันแล้วนะฮะ เพราะว่าทุกคนดูดิฝนนะครับผมฝนอย่างนี้ไม่น่าจะรอดนะฮะ ไม่น่ารอดเลยนะฮะแว้นนะครับ นี่ X-Max ยางเดิมด้วยเอาไม่อยู่แน่ฮะ มันจะลื่นนะครับผม
เฮ้ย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 จะเล่นมากเกินไปแล้ว เล่นอะไรเนี่ย
เอ้า ช่วงนี้เห็นกูเล่นทุกวันนะสิเพราะว่ากูแตกทุกวันไง
เหรอ
จริง
โห
@bn99 เนี่ยเจ้านี้นะแจกแป้งทุกวันเลยอย่างน้อยก็ได้วันละพันสองพันก็ยังดี
โห ได้เยอะจังอะ
จริง @bn99 นี่นะเขารับ True Money Wallet ได้ด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าบอกว่ามาจากช่องบิลลี่ตะโยะนะรับโบนัสไปเลย 40% แล้วถ้าเล่นเกมได้โบนัสอีกใช่ไหม
อ่ะ
รับไปอีก 30%
โอ้โห
เจ้านี้เขาก็แตกที่เขาให้ รอบเนี้ยที่เขาให้โบนัสไว้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะตอนเนี้ยโบนัสอ่ะมันแตกง่ายกว่าทุกๆครั้งเลย
โหอยากเล่นแล้วว่ะ
มันเป็นช่วงโปรนะ ถ้าไม่เชื่อก็ add กันเข้าไปนะ @bn99 นะจ๊ะ @bn99
หลุมเยอะชิบหาย โหตกแรงเริ่มตกแรงแล้วทุกคน ก็ ขากลับนี่ ต้นทางนี่ก็คือจะไปกับน้องภูก่อนนะฮะน้องภูมือตัดต่อของบ๊อบเบเกอร์นะก็ วันพรุ่งนี้น้องเขาจะไป จับทหารแล้วนะครับผมจับทหารนะครับ ที่จริงจะจับวันนี้แต่ทาง ที่กรมทหารเขาเลื่อนนะฮะเขาเลื่อนเป็นวันที่5นะครับ พรุ่งนี้นะครับโอ้ย ยาฮู ดูมันมองดูมันมอง ไอ เอาเว้ย รถเดิม <laughs> อย่างฮาเลยเท่ ไปทางไหนวะ เอาไปไหนอ่ะไม่ไปทางนู้นหรอ โอเคบ๊ายบาย2 ปีเจอกันเสือเท่ ไป let's go ของเรา วันนี้ก็เกิดปัญหานะฮะทุกคน ไหนๆขยับ X-Max ให้พี่ดูหน่อยเดี๋ยวพี่จะถ่ายให้น้องๆเขาดู ขยับ X-Max ถอยหลังมานิดนึง นี่นะฮะ ถอยหลังนิดนึง ครับพ่อนี่ทุกคน เจอจุดแล้วครับผม โอ้โห สุดยอดจริงๆวันนี้เพิ่งกลับจากสนามมานะฮะทุกคน มากับน้องฮะเดี๋ยวไปหามันเบอร์จุดที่ ข้างหน้านะครับมาจอดรอนะฮะเพิ่งโทรบอกเมื่อกี้นะครับโอเค ก็เดี๋ยวไปนั่งเหรอ ได้ไหม เดี๋ยวพี่ดันไปเอง โอเคไป
อันนี้ต้องเอา X-Max ขึ้นไปแล้วครับทุกคนนี่ แล้วก็เพิ่งเปลี่ยนสเตอร์เป็น28ทั้งสองคันเลย53กับแคมท่อเตอร์นะครับ โอ้ยเหนื่อยหน่อย <laughs> จำเป็นนะจำเป็นนะครับผมโอเค เดี๋ยวไปชมกันในคลิปมันต่อไปนะครับผมไป
ตอนนี้ก็ได้ขน X-Max ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็เราก็เลยขับ53ไปกันนะฮะสเตอร์หลัง28นะครับ ไม่รู้เรายังไม่ได้คำนวณเรื่องอัตราส่วนเราไม่คำนวณเรื่องสเตอร์เลยนะฮะ ก็ตามนี้ไปก่อน ทำไมมัน slow ไม่อยู่วะ เหมือนรถตึงๆเลยว่ะ สเตอร์สั้น ไม่มีสเตอร์เปลี่ยนแล้ว
ใคร
บ่เป็น
อ้าวมึงไม่หลอกกันนะครับ
มันสั้นนะ
ฮะ
มันสั้น
เอารถมาสั้น
สั้น
รถอันนี้โคตรสั้นเลย140ตัดตึ๊ดๆเลย
อันนี้ประมาณ140 150